ใช่เรา เราพอดีฝนมันตกเลยมีคิดเมนูใหม่มาแล้วพี่ไม่ขยับมาสักหน่อยล่ะ
นะ
พี่อยู่ไกลแท้ ตัว
มันจะ มันได้มันได้มันได้ไก่กับ
ตัวไก่เลย
ได้ไก่กับคนนะ
ไม่ใช่คือเรื่องของเรื่องนะครับมันมี เพื่อนๆสอบถามมาเกี่ยวกับไก่เหนียวเนี่ย ไก่เหนียวกับไก่บ้านเวลาเราไปทำกินอ่ะ มันจะไปต่างกันตรงไหน เราจะทำแบบไหน
ครับ
ให้มันแบบกินง่าย
ถ้าเราเอาไปลาบอ่ะ
เดี๋ยวนะเราก็มีไก่บ้าน
มันดีผมมันดี
โอ้แต่ต้องมีไก่มาก เรื่องของเรื่องนะครับมัน ด้วยที่ว่าไก่บ้านเนี่ยมันแพงนะครับฝนตก แพงมากด้วยนะครับ ทีนี้ถามว่าถูกแพงขึ้นอยู่กับคนขายไม่ใช่ขึ้นอยู่กับราคาไก่ครับ ก็เลยเนี่ยเราก็ประหยัดเอาไก่ไก่เหนียวไก่เหนียวมันจะราคาตัวละร้อยกว่าบาทแล้วแต่ไซส์นะครับนี่ก็อยู่ที่ร้อยสามสิบ
ยัง
ผมจะเอาไปยำนะครับยำไก่
กัว หาเราเล่นกัวเอาไปดิลูก
ดูจากสภาพแล้วอ่ะ
สิบบาทเอง
เออตะกล้องก็ไปตามเลย
ผมเปียก
โทรศัพท์เปียกอะ เปียกขายน้ำก่อน
คือเราจะเลาะ วิธีทานที่ง่ายที่สุดนะครับไก่เหนียวนี่มันมันต้องเลาะเลาะเอาเนื้อกับหนังออกนะครับแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ค่อยเอาไปต้ม นะครับแล้วเราก็ใส่เครื่องเทศ ยำนี่จะเป็นสูตรทางเหนือนะไม่ใช่สูตรบ้านเรานะครับ
ทำไมต้องกลืนน้ำลายอ่ะ
ใช้เวลานานไปไหนอาจารย์
ก็ก็ถ้าอยากให้เนื้อนุ่มก็ต้มนานหน่อย เพราะว่าไก่มันอาจจะสมสมชื่อ
โน
นี่เรามีเครื่องมา
อ๋อ
อันนี้จะเป็นพริกลาบเหนือแล้วก็ มะแก่นเขาเรียกแล้วก็เมล็ดผักชีนะครับ ส่วนวัตถุดิบอย่างอื่นเดี๋ยวเราค่อยไปหาเพราะว่าสภาพ ฝนแบบตกตลอดเลย
อากาศไม่อำนวยอาจารย์
ครับ
พายุเข้าครับ
ครับ
เนื้อเหลืองปึ้งทึ่ง
เหลือง
เอออีก
คือถ้าจะให้ง่ายก็ต้องเลาะก่อน เลาะเลาะยังไง
เลาะแล้วแต่ครับอาจารย์เลาะไปขับสตาร์องศาอัพก็ได้ครับผม
นึกว่าไปไอ้อะไรนะ
แต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหม
ทางของแกอีกแบบนึง
เออ
อาจารย์อยู่บ้านใช้มีดเราไม่ได้หรอกต้องใช้ฟันให้หนุ่ม
ฟันพี่หนุ่มนะ โอ้ไว้ไว้กัดกับแมวนะ
โอ้
คุยจะกี่เฮ้อขอแดดออกสักหน่อยเฮ้อ
ปกติเราแกะไงไก่ฮะ ปกติเราทำไงไก่บ้าน ทำเหมือนกันไหม
ผมมาเหรอ
ฮะ
ผมอะ
อ่าล้อแบบนี้ปะ
ไม่ไม่ครับเดี๋ยวเอาแล้วเนื้อก่อนเอาแต่เนื้อเนื้อ
ทำแบบไหน เอาเนื้อออกก่อน
ครับ
โอ้
ไม่เอาหนังก่อนดิ
ครับผม
ไม่เอาหนังออกก่อนเลย
ไม่หนังไม่
เฮ้ยหนังอยู่ข้างนอกเนื้ออยู่ข้างในเอาเอาเนื้อออกก่อนได้ไงวะ
เออมันจะเอาออกไง
อะไรนะ
เอาออกไง
ต้มแล้ว
เอาต้มเนื้อฉีกเอาไงนะ
ครับ
รอไงนะผมก็พยายามจะทำแบบที่บ้าน
กิโลห้าสิบกิโลละร้อยเลยครับ
จบจบแล้วกัน
ดังมาก นี่ขนาด
การทำเมนูอย่าง
ซัวไก่
ฮะ
ปกติเขาต้องไปต้มก่อน
ไม่เห็น
ชัวร์เลย
ซัว
ตัว
อืมสัว
เป็นยำมายำมันเป็นยำอะยำเหนียว
ยำน้ำคนใดเรียกยำน้ำครับ
หรอเก่ง
ถ้าคุณ ถ้าคุณแถวภาคข้างล่างลงมาเนี่ยจะเรียกซัวครับผม
ต้มแล้วก็ฉีกเนื้อมา
อุ้ยเก่งจังเลย
แต่พี่โหน่งเขาเรียกอะไรครับชั่ว
โอ้
อุ้ยน้องเก่งมากเลยอ่ะเก่งหนง
ชั่วโหน่งสิ
พูดไปเรื่อยเปื่อย
ตัวอื่น
หนังยังหนึบหนึบกรุบกรุบเลยอาจารย์ในไก่ประเภทนี้ครับ
ไก่เหนียวอร่อย แล้วไก่บ้านล่ะ
ไก่บ้านก็อร่อยทั้งตัวครับผม
อ๋อไม่อร่อยแต่หนัง
จริง ไม่อร่อยเลยซื้อไปอ่ะต้มยำมะพร้าวนี่ไม่จริงเลย
เออ
บ้านอร่อยทุกตัวพูดดีๆพูดดีๆ
ไก่เนี่ยอร่อยทุกตัวเนี่ย ไก่ก็ไม่ลือเนี่ย
กูได้ยินว่าไก่บ้านอร่อยทุกตัว ไม่ให้กูสั่งเลยนะ
สั่งอะไร นี่ไก่กินเหล้าติดเบียร์กินเหล้าเบียร์กันเนี่ย
เอา
เอาเลยไหม
เอา
จานทำแล้วดิ
ต้องทำไมเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลืมก่อน
ต้มไก่นอสหาย
เอาที่ไหนไป ไม่ไม่ต้องไปอะไรก็ได้ไม่ต้องเข้ากล้องไม่ต้องไป
อันนี้ก็แล้วแต่นะ
อันนี้มองไงนึกว่าคนซื้อไก่
อันนี้ก็แล้วแต่นะมันจะเอายังไง
ไลฟ์สดเลย
เรื่องอะไรซื้อไก่
เลยไม่ไม่ได้ถามเจ้าของร้านเลย
อันนี้ก็แล้วแต่
นั่งทำทำเฉย ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
เรือมานี่คนมาดูไก่
เราเออตะลือมันก็ห้องย่างมาไหมปะบอกมันไหมไก่มึงมาไก่อะไรสดตกหัวมึงเนี่ยตกหัวแบบนี้
สมองเสื่อมตกมากเลย
นะ
ตกหัวแบบนี้
ตบแรงๆ ที่ไปทำเล่นมันก็หลายทีนะ
ตบแรงไม่ไม่เจ็บหรอกแต่มันดังเฉยๆ
ไม่บอก
เจ็บที่ทีเดียวเจ็บ
ดูหน้าดูหน้า
เจ็บที่ถูก
ลืมไปแล้วพูดอะไรกี้เนี่ย
บอกไก่บ้านไก่บ้านอร่อยทั้งตัว
บอก มันบอกไก่บ้านอร่อย ไก่บ้านอร่อยทุกตัวบอกงี้
มึงพูดดีๆไก่บ้านอร่อยทุกตัวหรือว่าไก่เหนียว
ไก่เหนียวครับไก่เหนียว
ตกไม่ไม่โดนหัวเลยเอาไหม
โอ้ย นี่ก็จะตบมันซ้ำซักอยู่นั่นแหละ สดจะผ่านเพื่อคอนเทนต์รู้
อ่า โอเค
เฮ้ยน้องน้อง
เอาเอาใส่ผม
นงยิ้มแต่กล้องดิ ทำไมไม่เห็นมึงเลยอะเห็นแต่
เห็นไหมไอเดินมาบอกให้ไปขายของดิ
แก้ว เห็นแต่แก้วไม่เห็นหน้ามึงเลย
หน้าดำ
พอมันเดินมาก็เหมือน
เออ
ถึง
ออกกล้องออกกล้อง
ทำไมไม่เห็นติดหน้าจานเลยติดแต่
ก็มีถ่ายบ้างติดบ้างไม่ติดบ้าง
เออให้ติดหน้าเราด้วยดิ
จานก้มหน้าดิ เห็นหน้าอาจารย์ไงนั่งยี่สิทำกองอะ
ตอนแรกมันจะมันจะมองไก่ยังไงเอาพี่เรือไปขายไป เรือ
ไม่น่ารัก
ขายครับ
เอาไปขายต่อ
ห้อยหน้าร้านครับ
เอา
ให้เขารู้ไปเลย
ดังแม่ดัง
โอ้ โอ้ยอย่างนั้นเลยอาจารย์
ฟัน ฟันกระสือเนาะ
เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเป็นร้านไก่
เออ นี่ร้านไก่เหนียวนะครับ
กระสือไก่
เอกลักษณ์เขาจะมีหัวไก่ห้อยกับซี่โครงนะครับผม
ไก่ไก่กลัวตั้งแต่หินเสียแล้ว
ไก่ครับเห็นไหมครับผมไก่ของพี่บรรลือเขานะครับเราจะ
ยาวเกินคุณอยู่
ตั้งแต่หินเสียแล้วก็กูบอกแล้วไก่
ตัวแดงเหรอจ้า
อืมแล้วก็กดไป
เริ่มไปแล้ว
ได้ไหม
กิโลห้าสิบกิโลละร้อยครับมาบดครับ
อุ้ยทำไมเขากิน
มันมันก็ไม่เหนียวเท่าไหร่นะพี่
ไม่เหนียวหรอก มันอยู่ที่คนกินครับพี่เหลือไม่มีฟันครับเจ้าของร้านเขามันก็เหนียวครับ
มาไหมจ้าดูก่อนดูก่อนเลยจ้า
จะดีอยู่แล้ว
มันก็เลยตั้งความไก่เหนียววันนี้
ให้ไหมคะ
คือ
เจ้าของร้าน
คนกินไม่มีฟัน
ครับ
ก็เลยว่าเหนียวไว้ก่อน
ได้
มีหลายอย่างให้เลือกเลยนะจ้า
ผมก็นึกว่ามีดผมคม
ตัวดิบๆเลยเหรอ
ก็ไปรวนไปต้มมัน ต้มเป็นตัวไม่ได้เราอะ
เออต้องซอย
เราไม่มีหม้อ
แล้วอาจารย์
เรามีแต่กระทะ จริงๆตามปกติครับไก่เหนียวนี่เราต้องต้มต้มทั้งหมดสามวันถึงเจ็ดวันนะครับ
อะไรคะเลือกก่อนเลยค่ะ
โอ้ เป็นลมตายตัว
ต้มสักเจ็ดวัน จะได้ไม่เหนียวไง เนี่ยมันจะเหนียวมากแต่ถ้าเป็นไก่บ้านก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
โอ้หนักปะเถอะ
ถ้าเป็นไก่วัดก็กี่เดือนนะ แต่ไก่วัดอ้วนนะพี่นะ
หลายปีครับผมหลายปีครับ
ไก่ไก่วัดนี่อ้วนไหม
มันจะเหนียวนะครับผมติดคุกหลายปีครับ
นะ มันจะแบบไก่วัดมันจะแบบคือได้ข้าววัดมันเยอะข้าววัดมันเยอะไง
พูดไปเรื่อยเปื่อย
ไข่ไก่
อุดมสมบูรณ์
คนทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งคน นี่เราเราก็มาใช้บริการกันแล้วนะครับ ไก่พี่บรรลือเขา มาทำครัวของพี่ยุ้ยนะครับผมร้านข้าวแกงนะครับ ราดหน้ามีสรรพสิ่งทุกอย่างเลือกขายนะครับ
ขายแล้วนะ
อะไรนะรัดหน้า
พูดไปทั่วเลย
อะไรอ่ะ
มันไม่ได้ขายแล้วนะโฆษณาละ
ไม่เอา กระดูกไปขาย จะได้ไหม
ตั้งใจกระสือไก่แล้วนะ
ป้าไม่จ้า
แล้วมีดอันใหญ่ๆกว่านี้ก็เอาเนาะ
ไม่รู้เขาเขาอยากทดลองมีดเขา
ผมขี้เกียจถือมา
แล้วก็จะขายใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ขายอ่ะไม่ได้ขาย
โอ้มีดอันนั้นคม
มันดูเต็มไม่ค่อยได้วะ
เราต้องว่าจะนึกว่าจะนึกว่าจะขาย
ทำไมมึงต้องทำผ้าแบบนี้ด้วยวะ หนังพอเคย ไม่เลยนะ
เอออันนี้ work กว่า
ไปด้วย
อะไรนะ
อาจารย์จะเอาทั้งตัวเลยเหรอครับแล้วพวกกระดูกกระดูกเนี่ยอาจารย์เราต้องมาทำต้มหรืออะไรได้หรือเปล่า
กระดูกก็ ต้มต้มครับ ต้มทำน้ำซุปครับ
อ๋อ
ครับผม คือไก่เหนียวนี่ ข้อดีของเขาอย่างหนึ่งคือเนื้อมันก็แน่นนะ แต่ก็ยังว่าแหละจริงๆมันเป็นไก่พันไข่แหละแต่
ใช่ครับอาจารย์
คนขายเขาฟันไม่ดีเขาเลยเรียกไก่เหนียว
มันจะออกมันๆใช่ไหมอาจารย์มันๆหน่อย
มันก็
เนื้อไก่ โอ้โห โอ้โห อาจารย์เกินไปหมดนะ
ไม่ค่อยเหนียวไม่ค่อยเหนียวมันเป็นการแสดง
นะครับ
ครับ
สาธุ
ครับ ขอให้ฟ้าผ่าคนขาย ดูดูเลาะยากจัง
รอยากอาจารย์เครื่องบินคม
กับข้าวไม่จะเลือกก่อนได้นะคะกับข้าวแกงถุงจ้า
เดี๋ยวเราจะต้มไก่ก่อนนะครับอันนี้พอดีว่าเราไม่มีหม้อนะครับเราก็เลยใช้วิธีการ แกะแกะเนื้อไก่แล้วก็เอามาต้มในกระทะนะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะครับจริงๆถ้ามีข่าตะไคร้จะดีเนาะ นี่น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่ไก่นะครับ เดี๋ยวเราจะยำแล้วนะครับ
สี่ร้อย
ตักออกมาเลย
พี่จะเอากระทะน้อยออกเอาหม้อตั้ง
ไก่บ้านครับ ไก่บ้านครับ
หอม
บดก็รอห้าสิบกิโลละร้อยเลยครับ
ไก่บ้านครับ
ที่สุกก็ไม่ใส่เราจะใส่ จริงก็ใส่ได้นะแต่คนชอบ แต่ว่ามันใส่พริกลาบแล้ว
นี่ใส่น้ำซุปไหมที่ยังไหม
พี่โล
จานนี้พอยัง
มันต้มอีกก็ได้นะพี่
อยู่ผัดกะเพรา
อ่ะ เสร็จแล้ว
เหมือนเข้าตั้งนานแล้วเหรอแม่
อืมอร่อย
แต่ไปพวกกูเนี่ย
อืม
โอ้ ร้อนอ่ะ
ร้อนไม่ร้อน
จะเป็นกูเบลอเลยอะ
เฮ้ย อร่อยไหม
อืม
มันก็อร่อยตรงใบมะกรูดเลย ผมเคยเอา
อืม
กำกระสั่นเลย
เคยเอาใบสักใส่แล้ว
อืม อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย
อืม
ตูดตูดตูดกันตูด
เออ
มันตุกเหรอ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไปแบ่งพ่อกินหน่อย
อืม อืมอร่อย อร่อย
ไปจัดโทรศัพท์ถ่ายทีวี
เอาเอาออกไป เอาไป
อืมผมรู้หรอก
หนูผมไม่กินมาดู
พูดเลยอร่อย ไม่ได้อยู่ พี่เรือดูชิม อืมอ่ะซดน้ำนะ ซดน้ำมันร้อน เดี๋ยวเอาให้ชิ้นเล็กๆอ่ะฟันไม่มีอ่ะ โอ้นานทานเถอะ
อืม
ชิมรสชาติไง
มันจะได้ ได้ได้
อร่อยนะ ดูไอ้ไก่ตัวละร้อยยิ่งดีเลยเนาะ
เอาไหม
เขาจะให้เรา
ตัวละร้อยเดียวเอง
ยำไก่เหนียวนะครับ คือถ้าจะให้ดีนะ ต้มไก่ให้สุกก่อนนะครับ ต้มไก่เป็นตัวแล้วก็ เลาะเนื้อออกนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยมันยังจะเหนียวอยู่เพราะว่า เราไม่ได้ต้มก่อนนะ อันนี้เราก็ต้องใช้เวลาเพราะว่าร้านเขาต้อง ผัดข้าวขายนะครับ เราไปคั่นเวลาเขานานแล้วก็เลย ทำให้สุกพอสุกแล้วก็มารับประทานได้ ครับ ถ้าอย่างเราเราเนี่ยไม่เป็นไรครับ มันจะมีไม่กี่คนที่แบบมีปัญหาเรื่อง